ที่ นะก็เลยท่านก็สัตตาหะมา
เส้นทางออกจากวัฏฏะ
7 วันก็ต้องกลับวัด
ของสรรพสัตว์ผู้สั่งสมบุญไว้
ขวามือเนี่ยครับนะเริ่มจากที่ขวามือไป
อย่างมาก
ส่วนซ้ายมือเนี่ย
ค่ะ
หลวงศรีได้ขอให้สร้างกุฏิให้ท่านด้วย เพราะฉะนั้นซ้ายมือเนี่ยเราจึงสร้างกุฏิถวายหลวงพ่อไว้ แล้วท่านก็ออกมาอยู่ที่นี่นะครับ เอาละครับเราวนกลับไปภายในราช ครับ อาคารที่เราคุยกันตอนแรกว่าจะเป็นที่พักของหลวงปู่ก็อาคารขวามือชั้นเดียว นะตรงนี้เดี๋ยวพาท่านแวะเข้าไปดูนะครับเพื่อไปจอนตรงไปถึงไปจอนตรงไปเข้าฝั่งโน้น
อ๋อ สีเหลือง สีเหลืองนี้ค่ะ
นะตรงไปเข้าฝั่งโน้นนะ ไปดูนิดหนึ่งแม้
อาคารที่สำรองไว้ สำหรับหลวงปู่ศิลาค่ะ ที่จะมาเปิด
ครับครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
จะไม่สะดวกห้องน้ำ
อ่า
หลวงปู่ต้องนอนนะครับ แต่หลวงเนี่ย เมื่อเราตั้ง